สวัสดีค่ะ มิมแห่ง @139sweet sensation ค่ะ วันนี้นะคะมิมจะมาชวนทำ Banoffee Bomb นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวมาทำ craquelin นะคะ craquelin ง่ายมากเลยก็เอาทุกอย่างนี่รวมกันนะคะ แล้วก็ขยำนะคะรวมกัน เนยจริงๆอ่ะต้องเป็นเนยเย็นหน่อยนะ แต่นี้ก็คือตั้งเอาไว้นานมากแล้ว ใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็น้ำตาลทรายปกติได้เลย น้ำตาลทรายแดงแค่แบบเหมือน เรื่องกลิ่นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ถ้าเนยมันไม่เย็นมันก็จะติดมือแบบนี้จ้ะ <laughs> ใช้เป็นเนยเย็นนะคะ มันจะได้ไม่ติดมือเนาะ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมารีดค่ะ เตรียมกระดาษจ้ะ กระดาษไขธรรมดาเลย แล้วก็ใส่ลงไป ปิดไปเลยจ้ะ รีดให้บางๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้บางมาก ใช้สายตาอันแหลมคมเล็ง ด้านข้างว่ามันบางหรือยังหนาไป รีดต่อ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ที่แปลว่าได้ แล้วเราก็ตัดไว้ก่อนนะคะ นี่ กดลงไปเลยแล้วก็หมุนนิดๆ เหมือนให้เขาแบบมีรอยแยก พอเสร็จแล้วแบบนี้ แนงแค่ เราก็ปิดไว้เหมือนเดิม นี่ ไม่ต้องแบบว่ารีดแบบ ออกแรงอย่างนี้ ไม่ต้องนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะ กลับไปเหมือนเดิม อ่ะ เราก็เอาขึ้นถาดค่ะ แล้วก็อันนี้ไปแช่ช่องฟรีซจ้า รอเขาเย็นนะคะ เดี๋ยวมาวางไว้บนแป้งชูของเรานะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาทำพาตาชูนะคะ หรือแป้งชูของเราเนาะ ก็มีนมเนย น้ำตาลเกลือ น้ำเปล่านะคะ อยู่ในนี้ แล้วในนี้ก็เป็นของแห้งนะจ๊ะ ไปดูสูตรได้นะคะ ใต้ลิงก์ อ่ะ ต้มไปจ้ะ คนไปทางขวาให้ดูเป็นซูเปอร์สตาร์ <laughs> เพื่อ อ่ะ ต้มไปนะจ๊ะ เนยอาหารเล็กๆนะคะ มันจะได้แบบว่า ละลายเร็วๆนะคะ ไม่อยากให้ขอบหม้อไหม้ก็ไฟใหญ่ขึ้นมาถึงขอบหม้อนะคะ เดือดแล้วจ้ะ พอเดือดก็คือเช็คว่ามีเนยหลงเหลือไหม ไม่มีปิดไฟเลยครับผม แล้วก็ใส่ของแห้งทั้งหมดลงไปจ้ะ อ่ะ ต้องมีมุมกล้อง เดี๋ยวไม่ซูเปอร์สตาร์ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ คน คนเลยนะจ๊ะ คนเร็วๆนะจ๊ะ คนไปด้วยบี้ไปด้วยนะคะ โอ้ ไม่ต้องบี้รุนแรงขนาดนั้น คนไปด้วยบี้ไปด้วยนะคะ ให้แป้งแบบว่าเขาไม่ได้แบบสุกเป็นก้อนเนาะ นี่ ก็ดูเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟต่อ ไฟกลางๆค่ะ ผัดต่อให้แป้งเราสุกนะคะ เนี่ยค่ะ ดูร่อนจากขอบหม้อแล้ว เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ไปตีให้เขาเย็นนะจ๊ะ ในส่วนนี้ หลังจากที่เราผัดแป้งได้ที่แล้วนะจ๊ะ เราก็เทใส่หม้อเลย
ที่ใส่โบ
เทใส่โถ เทใส่โถค่ะ แล้วก็ตีจนเขาแบบ อุ่นๆนะคะ ตีสปีดต่ำๆกลางๆ พอเราจับโถนะคะ มันไม่ร้อนแล้วเนาะ มันก็อุ่นๆนะคะ เราจะทยอยใส่ไข่นะคะ ความสำคัญคืออย่าใส่ลงไปทีเดียวนะจ๊ะ ค่อยๆนะจ๊ะ ตีไปด้วย ให้ตัวแป้งเขาดูดน้ำไข่ก่อนนะจ๊ะ ดูดน้ำไข่ว่ะ คิดดีไม่ได้ คิดดีไม่ได้เลย ดูดน้ำไข่ แต่ละรอบเราอาจจะใช้ไข่ที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าบางทีความอุ่นความเย็นอะไรอย่างเงี้ย การผัดแป้งแห้งมากน้อยมาก มันก็จะทำให้ตัวแป้งเนี่ย ตัวปานาสของเราอะค่ะ มันดูดน้ำไข่ได้ไม่เท่ากันนะจ๊ะ ที่ขอบโถอะไรด้วยนะคะ จะเห็นส่วนผสมเราเนี่ย เขาจะดูเงาขึ้น ก็ทิ้งตัวค่ะ ปึ๊บ นี่กางเกงในมาแล้วเห็นไหม เห็นกางเกงในไหม เห็นกางเกงในหนูไหม สามเหลี่ยมขนาดนี้ ถือว่าได้แล้วนะจ๊ะ ดูกางเกงในอีกทีหนึ่ง บับ นี่กางเกงในนี้ทรงยาว ถ้าบอกแบบ เฮ้ย ดูให้เป็นสามเหลี่ยม แต่บางคนก็ไปจำว่าวงกลมหรือเปล่า สี่เหลี่ยมหรือเปล่า แต่ว่าเป็นเกงในคราวนี้จำแม่น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบกันจ้า นี่นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นซิลแปงนะคะ ในการอบเนาะ เพราะว่าซิลแปงเนี่ยจะนำความร้อนได้ดี แล้วก็ชูเราก็จะกรอบนะคะ มีมาทำลายเอาไว้ ทำรอย ไม่ใช่ทำลาย ทำรอยเอาไว้ ก็คือเอาแบบไซส์วงกลมที่เราอยากได้อะไปจุ่มแป้งนิดนึง แล้วก็มากดทำลายแค่นั้นนะคะ แล้วก็คราวนี้เราจะเอาหัวบีบกลมๆ ใส่ถุงบีบเลยค่ะ
ทำลายมั่งทำลอยมั่ง
ทำลายมั่งทำรอยมั่งงงไปหมด อ่องๆหน่อย ไม่ต้องตักเยอะนะคะ เอาที่เราบีบไหวก็คือหมดแล้วล่ะ มือนะคะห่างนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบไปเลย ปูด หยุด ม้วน บีบ ปูด หยุด ม้วน ทำไปจนหมดนะจ๊ะ เราจะไม่บีบแบบขยึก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 งั้นนะ เพราะว่าแบบชูเรามันจะแบบ เป็นรอยต่อไม่ทอเต็มผืนไม่หลับเต็มตื่นเหมือนชุดเครื่องนอนโตโต้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา Craquelin ที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ มาติดด้านบนนะจ๊ะ Craquelin นะคะที่เราแช่ฟรีซเนาะ เราก็จะกลับทั้งสองด้านนะคะ ไม่ต้องกลัวหกนะคะ กลับไปเลย ชุบ จูจีอ่ะจูจีที่สุดเลยเว้ยแก เราไม่ต้องมาเสียเวลากดนะคะ เราก็ออกได้เลย แล้วเราก็ไปวาง บนชูของเรานี่ ท็อปด้านบนเลยนะคะ โอเค ข้อดีของการกด Craquelin ไว้ก่อนนะคะ ก็คือไม่ต้องมาเสียเวลากดที่หลังเนาะ มันก็แบบคลายความเย็นก็เหลว ถ้าเรากดไว้แล้วเนี่ยก็หยิบมาวางได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมิมจะเอาเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ส่วนเวลาก็คือ น่าจะ 20 บวกลบ แล้วแต่เตาแต่ละบ้านนะ เดี๋ยวยังไงมิมมาบอกเวลาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไฟบนไฟล่างนะคะ ไปอบแล้วจ้า Chocolate Ganache ค่ะ ทำง่ายมากเลยก็คือเนยกับวิปนะคะ ใส่รวมกัน ถ้าไม่อยากเอาไปต้มนะคะ ขึ้นไอน้ำก็ ไม่ใช่ต้มสิ ขึ้นไอน้ำนะคะ ก็ใส่ไมโครเวฟได้นะจ๊ะ เอารวมกันแล้วก็ใส่ แล้วก็คนค่ะ นะจ๊ะ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กานาช พักเอาไว้ข้างนอกนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็น อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ Caramel Butterscotch นะคะ ก็คือมีนมข้นหวาน น้ำตาลทรายแดง เนย แล้วก็เกลือนะคะ รวมกันเลยในหม้อ ไฟกลางๆก็พอค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้วค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้นะจ๊ะ ปิดไฟได้เลยครับ
2 record
อบสุกแล้วค่ะ อันนี้มิมอบเมื่อกี้นะคะ ใช้เวลา 25 นาทีนะคะ ก็คือ 20 นาทีแรกค่ะ มิมดูว่าเขาดูพองเต็มที่แล้วนะคะ แล้วมิมก็กลับถาดอบต่ออีก 5 นาทีเพื่อให้แบบเหมือนเขามีความ firm แข็งแรง strong นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิมจะพักตรงนี้ไว้ให้เย็น จากนั้นก็มาทำการประกอบร่างกันเลยจ้ะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะมาใส่ไส้เนาะโดยการที่เราก็จะผ่าหัวเขานะคะ ด้านบน เจาะตัดออกนะคะ แล้วก็เราอาจจะเหมือน เขี่ยให้เขากลวงๆหน่อยเนาะถ้าเกิดแบบเขาไม่กลวงนะคะ ก็ประมาณนี้ทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวมีมาประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ กนาด แล้วก็ คาราเมลบัตเตอร์สกอต เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เย็นแล้วนะคะ ตัวคาราเมลนะ ถ้าเกิดว่ามันเหนียวมากๆ ก็ตั้งไฟอุ่นหรือเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งได้นะจ๊ะ มาเริ่มประกอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บีบ คาราเมลบัตเตอร์สกอตลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนมข้นหวานนะคะ ก็ไปใช้เป็นคาราเมลปกติได้นะคะ เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเยอะ เพราะถ้าเยอะเดี๋ยวมันหวาน แค่นี้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวมิ้มทำแบบนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบีบวิปครีมตกแต่งกันจ้ะ ค่ะ มาเรามาตีวิปครีมตกแต่งนะคะ วิปครีมเนี่ยเราใช้ยี่ห้อ ต้องรอเพื่อมีโฆษณาเข้า ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบก่อนไปก่อนนะจ๊ะตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีโฆษณาเข้าเมื่อไหร่ก็คือบอกว่ายี่ห้ออะไร พยายามยี่ห้อ ไม่มี เพื่อพยางก็เข้าได้เหมือนกัน ยาสระผมยี่ห้อ ยาสระผมก็เข้าได้เหมือนกัน นี่ค่ะเราก็ตีให้วิปครีมนะคะ มัน firm ๆนะคะ firm ๆนะคะ วิปครีมยี่ห้อ ยังบอกไม่ได้ คนดูคือด่ากูแล้ว ปากท้องแหละใช่ไหมเราก็คือแบบ อยากจะโด่งจะดัง เราจะได้ไม่หันหลังกลับไป ตักไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวบีบ ใครจะใช้หัวบีบอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่มิมนี่ใช้หัวบีบกลมใหญ่
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ หัวบีบก็ได้เหรอ แล้วเราก็บีบนะคะ บีบแบบ ไม่มี ก็ลอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบลงไปเลย บาบเข้าให้ อืดนี้นะคะ แล้วก็หยุด ประมาณนี้ ออกมาใกล้ๆสิ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่โรยผงโกโก้นะคะ มิมแนะนำว่าให้พอบีบเสร็จอะเอาเขาไปแช่เย็นก่อน เพื่อให้เหมือนแบบผิวของตัว วิปครีมอะค่ะ เขาเหมือน แห้งๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็เวลาโรยโกโก้อะเขาจะได้ไม่แฉะเนาะ เขาจะได้แบบว่ายังดูเป็นผงสวยๆ ไม่ได้ดูแฉะนะคะ เราจะ เสิร์ฟแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะแบบตกแต่งด้วยช้อนตักแตงโมของเรานะคะ เอามาควักนิดนึงก็ได้นะคะ โดยการเอาไปลนไฟ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ เอาแค่อุ่นๆ แล้วเราก็ เจาะลงไปแบบนี้ บึ๊บ แบบนี้นะคะ กระดาษที่เราเหลืออยู่ เราก็บีบลงไป ให้มันดูมีอะไร สวยงาม ใบไม้นิดนึง ทุกอย่างดูดีเมื่อมีใบไม้ เฮ้ย ดูแพงขึ้นมาเลยอ่ะ สวย หอม หอมใบอะไรนะ ใบไทม์ อยากกินสเต็กหมู ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะกับ Banana Bomb นะคะ ที่มิมอะนั่งถ่าย IG ดูแล้วก็แบบ เฮ้ยมันเก๋แบบความแบบบานอฟฟี่อะไรอย่างนี้เนาะ เห็นแบบฝรั่งคีเขาทำกันก็เลยเอามาแบ่งปันคิดว่าน่าจะ ทำนองนี้แหละค่ะ ก็ ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะจ๊ะ หวังว่าใครทำแล้วก็มาแชร์ไอเดียนะคะ การตกแต่งด้านบนนอกจากการใช้ช้อนตักแตงโมแล้ว ใช้อะไรได้อีกนะคะ ก็ฝากเอาไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไป ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะ คลิปของมิมเนี่ยก็ฝากกด like กด share แล้วก็ subscribe ให้มิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจสำหรับผู้หญิงหิวแสงอย่างมิมนะคะ จะได้เฉิดฉายในยูทูบเบอร์ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย